สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะสำหรับวันนี้เรามีข่าวเกมอินดี้ของไทยที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ นั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Project Lovely Day นั่นเองค่ะ เกมนี้เป็นเกมแนว Life Simulation แบบมุมมอง Top Down ค่ะ ปัจจุบันถูกพัฒนาโดยผู้พัฒนาเพียงคนเดียวก็คือคุณ nanohawk นะคะ ซึ่งมีแผนที่จะเปิดระดมทุนจาก Kickstarter เพื่อให้สามารถพัฒนาเกมนี้ได้ค่ะ โดยระบบหลักๆในเกมที่มีการวางแผนไว้ในปัจจุบันมีทั้งหมด เก้า ระบบนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ เกมนี้จะไม่มีเวลาค่ะ แต่จะแบ่งเป็นช่วงเวลาแทนก็คือกลางวันกับกลางคืน แล้วก็ช่วงเวลาเนี่ยจะเปลี่ยนถ้าเกิดว่า Action Point ในแต่ละช่วงหมดไปค่ะ แล้วก็ สอง มาต่อกันที่ Action Point เลยค่ะ ก็คือ Action Point เนี่ยจะเป็นเสมือนกับ Stamina ของตัวละคร แต่จะทำหน้าที่แทนเวลาไปด้วยในตัวค่ะ ทุกการกระทำของตัวละคร เช่นการไปเดทกับตัวละครอื่น การตั้งร้านขายของ หรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องใช้ Action Point ในการทำด้วยนะคะสำหรับหัวข้อที่ สาม ในเรื่องของ Art Style ของเกม จะเป็นการออกแบบในลักษณะของตัวละครที่เน้นความน่ารักหรือว่ามีความเป็นอนิเมะหน่อยๆค่ะ แบบที่ให้ความรู้สึก feel good หรือว่าอบอุ่นเหมือนอยู่ในชนบทค่ะ โดยคุณ nanohawk ได้รับแรงบันดาลใจในเรื่อง Art Style ของเกมมาจาก Yokai Watch ค่ะสำหรับระบบที่ สี่ ซึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่มีความสำคัญกับเกมแนว Life Simulation มากเลย นั่นก็คือการสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นในเกมนั่นเองค่ะ ผู้เล่นสามารถเลือกสถานที่ที่จะทำการเดทได้ค่ะ เช่นอาจจะชวนตัวละครที่ชอบไปเดทที่ชายทะเล หรืออาจจะไปเดทที่โรงภาพยนตร์ หรืออาจจะชวนเพื่อนไปเที่ยวก็ได้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ทำให้ระบบการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความลุ่มลึกมากขึ้น สำหรับระบบอันที่ ห้า ก็คือการคราฟของค่ะ ซึ่งทางผู้พัฒนามีการวางแผนให้ตัวละครของเราสามารถสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้ค่ะ นอกจากนั้นการสร้างสิ่งของบางอย่าง อาจจะเป็นการเปิดสถานที่แห่งใหม่ที่ตัวละครของเราไปได้ก็ได้ค่ะ ระบบอันที่ หก การทำธุรกิจ ถ้าเกิดว่าเราปลูกผักหรือว่าผลไม้แล้วเราไม่อยากขายให้กับร้านค้า เราก็สามารถตั้งร้านค้าขายเองได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเช่าป้ายโฆษณาในเมือง เพื่อที่คนจะได้รู้จักร้านค้าของเรามากขึ้นได้ด้วยค่ะ ระบบที่ เจ็ด การทำเหมืองจะไม่น่าเบื่อต่อไป เมื่อคุณสามารถทำเหมืองแบบ puzzle ค่ะ คือถ้าเกิดว่าตีธรรมดาแล้วรู้สึกเบื่อเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเรียงหินให้ตรงสีกันแล้วก็ทุบเพื่อให้ได้ของที่ดีขึ้นก็ได้ค่ะ ซึ่งของที่ได้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเราเรียงได้ดีแค่ไหนนะคะ ระบบอันที่ แปด ทุกตัวละครจะมีเรื่องราวเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งอันนี้ต้องรอชมค่ะ ว่าจะลุ่มลึกแค่ไหน แต่โดยส่วนตัวแล้วเราคิดว่าถ้าเกิดว่าทำได้ดีเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งของจุดเด่นของเกมนี้เลยค่ะ และแล้วก็มาถึงระบบหลักอันสุดท้ายในตอนนี้ นั่นก็คือระบบอุณหภูมินั่นเองค่ะ ซึ่งระบบนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนที่ต้องการหาของแรแต่ว่าไม่อยากเสียเวลาในการฟาร์มของค่ะ ก็เลยมีระบบนี้ขึ้นมาเพื่อทดแทนรูปแบบการหาของแรที่น่าเบื่อแบบนั้นค่ะ สำหรับในเกมนี้ผู้เล่นสามารถหาข้อมูลต่างๆจาก เอ็น พี ซี หรือว่าสถานที่ต่างๆ และนำข้อมูลทุกอย่างมาบวกลบกันกับอุณหภูมิ เพื่อที่จะได้ตำแหน่งที่อยู่ของของ rare ชิ้นนั้นไปเลยค่ะสำหรับ stage ของเกมนี้ในปัจจุบัน ทางผู้พัฒนาหรือคุณ nanohawk ได้ทำมาประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วค่ะ แต่เกมนี้ยังเพิ่งอยู่ในช่วงแรกเท่านั้น แล้วก็เพิ่งมีการเริ่มโปรโมท ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถเตรียมตัวมาร่วมระดมทุนกันใน Kickstarter ได้นะคะ ถ้าเกิดเกมนี้มีการเปิด Kickstarter เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทุกคนทราบกันอีกทีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ